นี่นี่นี่ทุกคนแม่เจ๊หมูเนี่ยนางไปเมาท์มอยกับเพื่อนที่ตลาดมาค่ะ แล้วนางก็เห็นหัวไชเท้าหัวใหญ่ๆขายอยู่ โอ้โหนางก็เลยจัดมาเลยค่ะ นางบอกจะเอามาทำต้มเส้นตีนไก่ เจ๊หมูเนี่ยก็ยังไม่เคยกินเลยนะ นางบอกจะทำให้กินแบบอร่อยอร่อยฟินไปเลยค่ะ ขอแอบไปดูนางที่ครัวก่อนนะคะ เห็นอะไรใหญ่ๆเด่นๆไม่ได้เลยจ้ะ ต้องซื้อมาทำอาหารให้หมด หัวไชเท้าเนี่ยซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วนางก็ขูดเอาเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นๆตามใจชอบได้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะซอยต้นหอม ผักชี อันนี้ปลูกเองค่ะ สวนหลังบ้านแบบปลอดสารพิษ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วนางก็มาบุบกระเทียม ต่อมาก็บุบรากผักชี แล้วก็บุบไปเลยค่ะแม่ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วนางก็นำเลือดมาหั่นเต๋า หั่นเบาๆนะคะทุกคน เจ๊หมูเนี่ยชอบกินมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาโขลกกระเทียมกันต่อ โขลกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเล็กๆไว้ก่อนค่ะ แล้วนางก็จะมาเริ่มทำแล้วค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยกระเทียมที่โขลกเอาไว้ค่ะ นำลงไปเจียวในกระทะได้เลยนะ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ ให้ทรงกลิ่นหอม แล้วก็พอเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ รีบต้มเส้นกันต่อเลยจ้ะ ตั้งหม้อ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปได้เลยเยอะๆเลยนะ น้ำเดือดแล้วตามด้วยรากผักชี กระเทียมที่บุบไว้ค่ะ ตามด้วยพริกไทยเม็ด น้ำตาลทราย เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ จากนั้นก็ใส่โครงไก่ลงไป ตีนไก่ค่ะ แบบจุกๆไปเลยแม่ แล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ นางก็จะค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ จากนั้นตามด้วยเลือดที่หั่นเอาไว้ค่ะ นำลงไปต้มได้เลย และนี้เลยค่ะ อยู่ดีๆก็อยากใส่วุ้นเส้นขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นไก่ค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ค่อยๆคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยจ้ะ เบาๆนะแม่เดี๋ยวหก เสร็จแล้วจ้าทุกคนตักใส่ถ้วยกันเลยนะ ตักใส่เยอะๆเลยเลยค่ะ เอาตีนไก่มาเยอะๆเลยแม่ชอบกินมากกลิ่นเนี่ยหอมมากเวอร์ แล้วนางก็บอกว่าใครอยากจะปรุงรสเพิ่มก็ได้นะคะ ว่าแล้วก็ปรุงเลยจ้า น่ากินมากค่ะทุกคน เครื่องก็คือเยอะมากๆๆๆๆตีนไก่ก็ชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นกับเลือดไก่ก็ล่อตาล่อใจมาก อยากซดน้ำซุปไม่ไหวแล้วแม่ แล้วนางก็กินอวดเจ๊หมูอีกแล้วค่ะ ซดน้ำซุปไปอีก อร่อยแน่นอนค่ะแม่รับประกันเลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ